Jumping lost to two summer D J style. This time missing you and your brown bread blind. Never mind. Never mind.
เราว่าความเป็นตัวเองมันจะเกิดขึ้นตอนเรา ชอบอะไรมากๆ แล้วเราเสพมันเยอะๆ แล้วเราก็จะไปเจอเพราะเราว่าศาสตร์อะไรก็แล้วแต่มันไปได้เรื่อยๆเลยอะมันมันไม่มีสิ้นสุดจริงๆนะ
Sup, bruh?
สวัสดีครับยินดีต้อนรับ
I can give it all.
Uh, hello, my name is Benjamin Varney.
I don't need nothing.
Yep, I'm here with Archie, and everything's very good.
I just
แล้วถ้าให้อู้กับเมืองนะครับ ก็สวัสดีครับพี่น้องครับเอ้ยไม่ใช่สวัสดีพี่น้อง สวัสดีครับผมผมเอ่อเบนจามินโจเซฟวานีนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับรายการจอดอนะครับ กับหนุ่มน้อยอาชีนะครับผม อาชีขอมือหน่อย เก่งมากเลย ลูกครึ่งอังกฤษเชียงใหม่ครับ เด็กๆฝันว่าอยากจะเป็น เด็กปั๊มครับตอนนั้น ตอนนั้นดูหนังแล้วแบบเห็นที่เมืองนอกจะต้องต้องเติมน้ำมันเองอะไรเงี้ย ที่บ้านเรามันจะมีแบบเด็กเด็กปั๊มเติมให้ก็เลยรู้สึกว่าแบบเอออยากเป็นเด็กปั๊ม ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน แค่แบบอยากแบบ ตอนประถมเรียนไม่ดีเลย เรียนโรงเรียนไทยก่อน ไม่ได้เห็นว่าการเรียน มีความสนุกอะไรเลยนะตอนเด็กนะ แล้วก็ตอนเด็กชอบเล่นกีฬา ก็เลยโดนจับมาเรียน homeschool แล้วพอเรียน homeschool ปุ๊บ ก็เลยอยากเรียนขึ้นมาอีกที เพราะว่าอยู่บ้านแล้วไม่มีเพื่อน กลายเป็นว่าอยากไปโรงเรียน แล้วตอนนั้นก็เป็นจุดเปลี่ยนที่แบบว่าทำให้เราเริ่มเข้าใจว่า เออ อยากเรียนให้มันจบอะไรเงี้ยแล้วก็แบบอยากตอนนั้นอยากเป็นหมอ อ่าบางทีเห็นแม่ป่วยหรือเห็นตัวเองป่วยอะไรเงี้ย ก็แบบว่าอยากจะรู้ว่าเขาเป็นอะไรช่วยเขาได้ไหมอะไรเงี้ย เออแล้วหลังๆก็เลยแบบอยากเป็นหมอผ่าตัดอะไรเงี้ย เริ่มชอบชีวะ ชอบ anatomy คน ชอบเกี่ยวกับเซลล์ เกี่ยวกับว่าเออร่างกายเรามันทำงานยังไงอะไรอย่างเงี้ย เริ่มจากการเป็น เอ เอฟ จริงๆแล้วตอนแรกนะเออ
เออสวัสดีครับ เอ่อเบนจามินชื่อผมชื่อเด็กชายเอ่ยนาย Benjamin Varney
เด็กชายเห
เอ่อ
โอ้โหเด็กชาย
รอ โอ้ย
<laughs> ครับเอ่อ เอ็น สองสี่สามสองครับ
ก็ตอนนั้นอยู่เชียงใหม่แล้วเพื่อนชวนไปเพื่อนไม่มีเพื่อนชื่อไอ้ปื้ม แล้วไอ้ปื้มมันก็แล้วก็เพื่อนก็ไม่ได้แล้วพอได้ขึ้นมาปุ๊บก็ก็ยาวเลยทีนี้ห้าปีตอนแรกไม่เคยคิดเลยว่าจะต้องเซ็นสัญญาห้าปีอยู่กรุงเทพอะไรเงี้ย คือน่าจะเป็นเพราะว่าข้างในลึกๆอะตอนเด็กเคยเรียนการแสดงไว้เพื่อนแล้วก็แบบว่า แล้วตอนนั้นนะอยากเป็นหมอมันเลยมันจะมันเลยเป็น passion สอง passion ที่มันแบบทับๆกันอะเออแล้วพอมันมาสองด้านพร้อมกันอะมันกลายเป็นว่าบางทีเราไม่รู้จะไปฝั่งไหนอะไรเงี้ยแต่พอเป็น เอ เอฟ อย่างเงี้ยมันมันออกรายการมันมันเป็นทางการกว่าแล้วหมอยังเรียนยังไม่รู้จะได้เป็นหมอจริงหรือเปล่าไม่รู้จะสอบผ่านจริงๆหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เลยก็เลยไปไป เอ เอฟ เลย เรียนรู้ว่าอยู่หน้ากล้องตลอดเวลามัน อึดอัดเหมือนกันนะ <laughs> เออ รู้สึกแปลกทุกครั้งที่มีกล้องมาสัมภาษณ์ด้วย แต่ถ้าแสดงอ่ะ จะไม่เป็นเลยถ้าแสดง เอ็ม วี แสดงซีรีส์แสดงอะไรอย่างเงี้ยจะโฟลว์มากเพราะมันเหมือนกลายเป็นว่าเราถูกโยนเข้าไปในสัญญาห้าปีที่แบบเรายังไม่รู้ว่ามันคืออะไรแล้วเราไม่รู้เราจะทำอะไรแล้วแล้วมูดตอนนั้นยังไม่เข้าใจคำว่ามูดด้วย มูดค่ายคืออะไรอะไรเงี้ยแล้วคนเป็นอะไรในในในค่ายนั้นหรืออะไรอย่างเงี้ย ถ้าถ้าให้มองกลับไปตอนนั้นก็คงประมาณแบบว่าสัญชาตญาณคงประมาณว่า ยังไม่ได้เป็นตัวเองขนาดนั้นในตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย ก็คือเหตุการณ์รถล้มตอนนั้นที่เชียงใหม่นะครับก็คือตอนนั้นไปถ่ายซีรีส์อยู่ให้พี่ยงชื่อ Coffee Prince แล้วตอนนั้นน่ะนี่ขึ้นไปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะมีถ่ายอีกสองเดือนแล้วก็ตอนนั้นก็คือนั่นแหละ ก็อยู่ในช่วงที่เที่ยวไปไปเรื่อยอ่ะไม่ได้มีความรับผิดชอบอย่างนี้ดีกว่ายังไม่รู้ว่าโลกความเป็นจริงคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยยังค้นหาตัวเองแหละแล้วก็ปล่อยวางเกินไปนั่นแหละแล้วก็สนุกเกินไปแล้วก็รถก็เลยล้ม กูทำอะไรลงไป สมมติบนโลกนี้สติมันมีมันสามารถไปถึงประมาณเก้าสิบก็ได้อะไรอย่างเงี้ยสำหรับผู้ใหญ่ที่แบบบางทีเรามองผู้ใหญ่คนนี้เฮ้ยทำไมผู้ใหญ่คนนี้เขาแบบคิดนู่นคิดนี่ได้มีความคิดเป็นของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยณตอนนั้นนะสติในการใช้ชีวิตคงมีแค่แบบสิบห้า
Cause I'm a creep.
I'm a weirdo.
ยังไม่เข้าใจสิ่งที่มันเกิดขึ้นรอบตัวแล้วเหตุการณ์นั้นก็เป็นหนึ่ง ในเหตุการณ์ที่ทำให้แบบเออสติมันประกอบร่างขึ้นมาคือเหตุการณ์นั้นมันเป็นคล้ายๆแบบกระจกสะท้อนให้เราว่าแบบต้องแบบ เข้าใจอะไรมากขึ้นนะเพื่อที่จะได้รู้จักตัวเองมากขึ้นนะอะไรเงี้ย
Yeah, oh, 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 people do, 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 จดอ
พอเราทำอะไรพลาดอะ โดยเฉพาะเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นตอนนั้นนะถ้าเป็นคนอื่นก็คงจะแบบ ด่าหรือแบบ ขอระบายใส่มึงสักรอบอะไรเงี้ยพี่ยงแทบไม่พูดอะไรเลยแล้วพี่ยงก็รอ เดือนสองเดือนน่ะแล้วก็ยื้อทุกอย่างทั้งที่ถ่ายที่เชียงใหม่ด้วยนะ สมมติว่าเราทำอะไรผิดแล้วผู้ใหญ่เขาให้โอกาสโดยที่เขาแทบจะไม่ได้มา มาขยี้เราอะ มันยิ่งทำให้เราเรียนรู้เว้ยเพราะมันก็คือการลงโทษในรูปแบบที่ธรรมชาติที่สุดรู้สึกมันเป็นการลงโทษที่แบบมีการให้อภัยอะ ที่มันธรรมชาติที่สุดอะอันนั้นอะ impact เอาจริงว่าเริ่มตั้งแต่ตอนที่สัญญา เอ เอฟ หมดตั้งแต่ตอนที่ ได้เล่น เอ็ม วี Body Slam ของพี่บาสเลย เพราะใจจริงย้อนกลับไปก็คือชอบการแสดงมาตั้งนานแล้วแล้วชอบละครเวทีด้วยแต่พอเข้าบ้าน เอ เอฟ อะรู้สึกว่ายังไม่เคยได้งานการแสดงที่มันทำให้เราชอบอะ มันมันมันทำให้เราชอบการแสดงไปเลยการแสดงมันมันมีแบบนี้ด้วยวะที่แบบเป็นหน้ากล้องเลยนะ เออมันมี mood แบบเหมือนไปเจอ mood ที่ใช่อะ เออแล้วเราชอบ mood นี้มากอะไรเงี้ยแล้วก็ชอบวิธีการทำงานแล้วก็แนวคิดทุกอย่างมันไม่เป็น pattern เดิมๆเออมันมันฟรีที่เราจะแบบสร้างตัวละครขึ้นมาในแบบที่เราต้องการ ได้มากมากกว่ามันรู้สึกว่ามันเป็นงานชิ้นใหม่ แล้วรู้สึกเรารู้สึกตื่นเต้นกับมันอะ ด้วยรูปแบบและ mood ของมันอย่างที่บอกอะไรเงี้ย พอเราเล่น เอ็ม วี อ่ะเราเป็นพระเอก เอ็ม วี อะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ใช่เพลงเราอะไร ประมาณนั้นแต่คือเราไม่ได้ติดอะไรนะเราเรา happy ในการที่จะเล่นให้วงอื่นอยู่แล้วแหละแต่มันมีแวะมาบ้างมีแบบว่าเอ้ยคงดีนะถ้าแบบ มันจะเป็นยังไงวะถ้าเราได้เล่น เอ็ม วี ของตัวเองแล้วร้องเองแบบเพลงที่เราเขียนขึ้นมาเองจริงๆนะอย่างตอน เอฟ ก็มีเพลงของตัวเองแต่คืออันนั้นก็ทำแบบอย่างรวดเร็วรวดเร็วแล้วจะต้องผ่านคนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่รอบเนี่ยพอมาทำและยิ่งพอได้ทำกับแรดอย่างเงี้ยรู้สึกว่าอย่างพี่ออฟอย่างเงี้ยพี่ออฟเขาก็จะค่อนข้างให้เราเป็นอะเป็นตัวเอง มันอยู่ที่ input แหละมั้งคิดว่าแต่นี่เอาจริงนี่ยังไม่รู้เลยว่านี่เป็นตัวเองแค่ไหนในสายตาคนอื่นเลยเราว่าความเป็นตัวเองมันจะเกิดขึ้นตอนเราชอบอะไรมากๆแล้วเราเสพมันเยอะๆ แต่ความเป็นตัวเองมันไม่ใช่ว่ามันร้อยเปอร์เซ็นต์แบบว่าทำอะไรก็เป็นตัวเองตลอดเวลาไม่ใช่นะมันก็มีเข้าๆออกบางทีมันก็จะมี inspire จากคนอื่นแต่หลักๆมันอยู่ที่อยู่ที่ input ที่เรามีให้กับ passion ที่เราชอบมากกว่าอันนั้นสำคัญ แล้วจริงๆมันถ้าเป็นกีตาร์มันเป็นแจ๊ส ไม่ได้กะจะทำแค่ฮิปฮอป อาร์ แอนด์ บี แล้ว ใจจริงอยากทำวาไรตี้อยากทำ อี พี ที่มันไม่ได้มีแค่ดนตรีแนวเดียวเพราะอย่างเงี้ยชอบฟังเพลงไม่ได้ชอบฟังเพลงแนวเดียวไม่อยากยึดติดกับเพลงแนวเดียว ลึกๆเลยแก่นเลยคือชอบร็อกชอบกรันชอบ rock and roll อะไรอย่างเงี้ย แต่เราเองก็พยายามด้วยความที่แบบไม่อยากยึดติดอยากเปิดใจแบบเปิดฟังหลายๆอย่างแล้วมันก็เลยแบบเอออยากลองทำแบบนี้ดูบ้างเออเดี๋ยวลองทำอย่างนี้ดูบ้างอะไรเงี้ย
Whatever I've done, I'm real, real sorry. You don't have
เพลงที่กำลังจะปล่อยทำมาไม่ถึงปีครับทำมาประมาณเอ่อถ้าตีเวลาประมาณ สามสี่ เดือนใช่แต่มีเพลงอื่นๆที่ทำมาค่อนข้างเยอะที่ไม่ได้ปล่อย เหมือนที่บอกคือทำเพลงเหมือนกันก็ต้องค้นหาตัวเองว่า มันต้องทำพลาดไปเรื่อยๆอ่ะแล้วเดี๋ยวเราก็จะเจอเพลงที่เราชอบอะไรเงี้ย
Me booked. I just want a chance to get to know you again. We can take it slow. I just wanna be friends. Don't have to be shy. You don't have to pretend. You want us to be over
อย่างแรกเลยความเด้ง
begins.
คือนี่เป็นคนชอบความเด้งนี่นี่เป็นคนแบบว่ารู้สึกว่าถ้าอยากทำเพลงอยากอยากอยากได้ได้เพลงที่มันเด้งเด้งสนุกสนุกโยกได้ถึงแม้จะเป็นเพลงที่มัน medium อยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ mood ของเพลงเราชอบ mood ของเพลง
You and me, chilling, baby, the sun is out. Five more days is on the telly, you love it, no doubt. You're all I see, feeling just a breeze, your hands on me. Loving the taste that you create, so wait and see.
Show me who you are, let me get
หลักๆแล้วใช่ไหมฮะมันเกี่ยวกับผู้ชายที่ชอบผู้หญิงคนหนึ่งมากๆอะไรเงี้ยแล้วมีความกลัวที่จะเข้าหา หรือมีความกลัวที่จะโดนปฏิเสธ ไอ้ไอ้ช่วงที่เจอผู้หญิงที่ชอบอะแล้วเราไม่กล้าเข้าหามันจะมีเสียงอยู่ในหัวเว้ย มันจะมีอยู่สองคนมันจะมีคนหนึ่งที่บอกว่าเฮ้ยเข้าไปเลยแบบไม่ไม่ต้องคิดเยอะแล้วจะมีคนแบบไม่เอากลัวอย่าแบบกลัวเขาปฏิเสธและกลัวเขาแบบกลายเป็นว่าเรารู้คำตอบก็คือเขาไม่เอาเราแล้วไม่ไม่เอาเราเลยอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็คือการสู้ระหว่างสองคนนี้แล้วเพลงที่มันชื่อ Thai Tea เพราะว่าอย่างมิเชลชอบ Thai Tea คือมันกำลังจะ sym symbolize ประมาณว่าไม่ว่าเราจะรู้ว่าผู้หญิงชอบอะไร และซึ่งเป็นเรื่องจริงเป็นสิ่งที่เขาชอบเลยนะแต่เรายังมีความกลัวที่จะเข้าหาเขาอยู่อะผู้ชายจากภายนอกอาจจะดูดูแข็งแรงดูบ้าบอดูอะไรเงี้ยแต่จริงๆผู้ชายก็มีมุมเปราะบางเหมือนกันแล้วมุมเปราะบางแล้วมุมพวกเนี้ยก็คือสามารถผู้หญิงสามารถทำให้ผู้ชายอ่อนแอได้ทันทีเลย
Hands on me. Loving the taste that you create, so wait and see. Wait
ก็หลักๆเนื้อเพลงก็เขียนกับนักร้องกับผู้หญิงคนชื่อน้องมิ้นที่ชวนมา featuring อะไรเงี้ยและที่เลือกน้องมิ้นเพราะว่าเราเคยเรียนม.รังสิตแล้วเรารู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้เสียงดีเราชอบเนื้อเสียงเขาแล้วรู้สึกว่าทำไมเขาไม่ปล่อยเพลงสักทีอะไรเงี้ยก็เลยชวนเขามามีเพื่อนสนิทคนชื่อคริสมาช่วยแต่งเพลงแล้วก็อีกคนหลักๆที่ทำด้วยกันก็คือซอน ก็ดนตรีทั้งหมดที่ได้ยินก็คือซอนคราฟมากับมือด้วยกันสองคน
Stop missing you when you brown bread blind. Never mind. Well, never mind.
โอเค
ผมชอบอันหนึ่งแล้วผมชอบ ในน้ำเสียงเขานะสำเนียงหรืออะไรเงี้ยเขาแบบว่า ความเป็น หนุ่มอังกฤษนะแล้วแล้วก็ความเป็นเด็กดื้อ character แบบการถ่ายทอดออกมาในมุมมอง เพลงที่มันไม่ได้เป็นเพลงรักทั่วไปเขาจะ ถ้าเป็นเพลงรักก็จะแบบว่า มีการแบบถ่ายทอดที่มันดูน่าสนใจขึ้นมีแบบมี symbolic มีอะไรที่มันดูแบบ มีมิติน่าน่าค้นหาอย่างเงี้ย
Yuki Yuki Coco Cloud.
ระเหยระเหยเสียงระเหยขึ้นไป
ส่วนมากนะผมผมจบฟิล์มมาผมก็จะแบบว่า สร้างภาพในหัวก่อนเลยพอได้พอได้ยินเสียงปุ๊บเอาละ เอ็ม วี มา เอ็ม วี มามางี้อากาศนี้ กำหนดสภาพภูมิอากาศก่อนเลย หนาวหรือร้อน summer หรือว่าแบบว่าหน้าหนาวหรือว่าช่วงฝนตกหรือเปล่าเกิดขึ้นที่ไหน มันจะ relate มาจากข้างในมากกว่าเลยคิดเป็นภาพก่อนแล้วค่อยสื่อสารเป็นเสียง
ปกติเนื้อเพลงหรือ sound มาก่อนกันจริงๆมันมาพร้อมกันเลยนะ เพราะว่าสมมติว่า sound มาปุ๊บนี่ใส่เนื้อเพลงเข้าไปอย่างเงี้ย ถ้ามันใช่มันจะมาพร้อมกันเลยแต่ถ้ามันไม่ใช่ นี่ก็จะเขียนใหม่จนกว่ามันจะใช่อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมาพร้อมๆกันแหละจริงๆแล้วหรือเปล่าวะ
ผม mood อะ mood จะมาก่อนแล้ว
เออมันคือ mood อะกำลังหา mood แล้วนะ
มันจะแบบไม่ไม่
มันจูนกันนะ
กำลังจูนกันทั้งคู่พร้อมๆกันอยู่ไง
ใช่อาจจะไม่ได้เป็นแบบ เนื้อมาก่อนเดี๋ยวเราจะทำ feel ไหนกันดีอะไรเงี้ย
จริงมันแล้วแต่เพลงได้บางบางแต่บางเพลงก็ก็ concept มาก่อนเนื้อเพลงมาก่อนก็มีอะไรเงี้ยแล้วก็หาดนหา sound mood ที่มันเข้าเนื้อเพลง รู้สึกว่าการทำเพลงเนี่ยมันจะต้องอยู่ใน comfort zone อยู่ในโซนที่เรารู้สึกว่าเราสามารถปลดปล่อยได้ทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถลอกคราบสามารถเป็นตัวเองได้ค่อนข้างเต็มที่แล้วก็อยู่กับคนที่เราสามารถ เป็นตัวเองแล้วไม่มีใครมา judge เราอย่างงี้ดีกว่า ในการทำเพลงอ่ะจะอยากให้มีคนน้อยที่สุดมันจะมี magic moment อะไรบางอย่างเกิดขึ้นค่อนข้างง่ายง่ายกว่าการที่แบบว่าเราไปอยู่ในห้องแล้วมีหลายๆคนอ่ะเราอยากอยู่ที่ที่เราสามารถโฟกัสได้มากที่สุด เรารู้สึกว่าเราได้เจอแพลตฟอร์มที่มัน ที่ที่มันเอื้อกับการที่เราสามารถเป็นตัวเองในบริบทที่ทำงานอยู่ดี แต่พออยู่แล้วก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยมันมีค่ายที่มันแบบ ที่มันแบบเอ้ยฟรีว่ะค่ายแบบเจ๋งว่ะแบบ ชิลอ่ะเป็นค่ายที่ที่ให้ศิลปินได้เป็นตัวเอง ค่อนข้างสูง
You're all I see, feeling just a breeze, your hands on me. Loving the taste that you create, so wait and see. Baby, wait and see.
เอาจริงๆอยากเป็นคนที่แบบ บรรลุ กับความเป็น มนุษย์ที่อยู่บนโลกที่มันช่างวุ่นวายอย่างนี้ให้ได้อะ เมื่อก่อนคิดว่าเออโลกมันจะสามารถเป็นยูโทเปียได้ทุกคนรักกันได้ แต่พอโตขึ้นรู้สึกว่า เฮ้ยมันไม่ได้ว่ะมันถ้าถ้ามันจะมีความสวยงามอะไรบางอย่างอ่ะมันจะต้องแลกมากับความที่มันมีอะไรบางอย่างที่มัน dark มากๆอย่างเงี้ย ถ้าคนเรากล้ายอมรับตรงนั้นได้อะมันก็จะ มันก็จะปลงขึ้นก็จะ feel ว่า คือบางคนมีเงินมากก็แม่งก็ไม่ได้มีความสุขอยู่ดี หรือบางคนจนมากๆก็ไม่ได้มีความสุขอยู่ดีอย่างเงี้ยคืออยากสร้างความพอดีให้กับชีวิตตัวเองความสร้างความสมดุลนะของพี่ด้วย เหมือนที่ธรรมชาติมันสมดุลอยู่แล้วอะแล้วมนุษย์แม่งกำลังทำมันพังอะ สร้างความสมดุลในชีวิตว่านั้นคีย์สุดซึ่งมันยากมาก แต่ทุกวันนี้เริ่มเข้าใจเข้าใจความเครียดมากขึ้นแล้วก็เข้าใจความ dark มากขึ้นเยอะมาก แล้วแล้ว หลายคนพอเจอความมืดแล้วอะชอบเดินหนีเลย บางทีเราลองไปอยู่กับมันแป๊บนึงอะ แล้วเดี๋ยวมันอยู่ไม่นานหรอกเดี๋ยวมันก็จะแบบมันก็จะวนกลับมาเป็นวัฏจักรเป็นลูปอะไรก็ว่าไป
จดอ จดอ จดอ
ปีนี้
Just do it, yeah.
พบกับศิลปินหน้าใหม่
จดอ จดอ
เบนจามิน
จดอ
วานี
Just do it with music.
ก่อนจากกันไปก็อยากจะรู้ว่าพอฟังเพลงเราแล้วรู้สึกยังไง ก็ก่อนจากกันไป อยากจะรู้ว่าฟังเพลงแล้ว รู้สึกยังไง ก่อนจากกันไป ฟังเพลงของผมแล้ว รู้สึกยังไง ก่อนจากกันไป ฟังเพลงของผมแล้วรู้สึกยังไง ก่อนจากกันไปอ่ะฟังเพลงผมแล้วรู้สึกยังไง ก่อนจากกันไปอ่ะก่อนจากกันไปอ่ะอยากพูดอ่ะ ก่อนจากกันไปอ่ะฟังเพลงผมรู้สึกไงอ่ะ